สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเรียวซาทีวีนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวไข่ของเล่นไดโนเสาร์กันครับ อันนี้ก็เป็นไข่สีดำนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนกับรอยร้าวนะครับ ซื้อที่เซเว่นนะครับ ของน้องผมเองนะครับ น้องผมเป็นคนชื่นชอบไดโนเสาร์มากเลย เหมือนกัน ตั้งไว้ก่อนนะครับ วันนี้ครับเป็นไดโนเสาร์ ผมจำได้ว่ามันเป็นกินพืชนะครับ แต่ว่าเป็นสัตว์กินพืชนะครับตัวนี้ ไม่กินเนื้อนะครับ แต่ว่ามันผมจำชื่อสายพันธุ์ไม่ได้แล้วครับ ก็ที่เห็นอยู่แบบนี้ครับมันไม่ใช่สองสามชิ้นนะครับ ทั้งตัวเป็นชิ้นกันหมดเลยครับเห็นไหมครับ นี่ทั้งตัวเลยครับ เห็นไหมครับนี่ทั้งตัวเลย นี่ทั้งตัวเลยครับ เห็นไหมครับทั้งตัวเลย เราประกอบใหม่ดีนะครับแล้วก็ต่อหางอีกนิดเดียวได้แล้ว แล้วก็ต่อหัวกันจึ๊บจึ๊บให้จะไปกินพืชดีกว่า ตอนนี้เลยครับ